สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้เป็นไม้ขนุนมานะครับไม้ขนุนผมมีทั้งหมด4เล่มครับตอนนี้นะครับก็จะมีเป็นนะครับ ครึ่งใบนะครับเสมาครึ่งใบตอกนะโมพุทธายะเป็นปี65นะครับเล่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับปี65นะครับเป็นไม้ขนุน ทั้ง2แบบเลยนะครับส่วนเล่มนี้นะครับ2เล่มบนนี้จะเป็นปี66นะครับนี่ตอกเป็น ลายจักรนารายณ์นะครับ ไม้ขนุนเนี่ยนะครับโดดเด่นนะครับทางด้านหนุนเงินหนุนทองหนุนชีวิตนะครับ ค้าขายเนี่ยนะครับก็มีคนอุดหนุนนะครับอันนี้เป็นไม้มงคลนะครับไม้มงคล อ่ะมาดูปี66ก่อนแล้วกันปี66เล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็เป็นจักรนารายณ์ไม้ขนุนนะครับ ปี66ลายจักรนารายณ์เป็นลายที่นิยมมากๆนะครับเป็นลายอาวุธเทพนะครับผมก็เปิดแบ่งนะครับอยู่ แบ่งปันเนี่ยอยู่เล่มละ 1,500 บาทนะครับถ้าใครชอบผมก็มี2เล่มด้วยกัน 1,500 บาทนะครับลายจักรนารายณ์ก็จะตอก อักขระก็ประมาณนี้ครับก็จะเป็นนะครับจักรของพระนารายณ์นะครับกระบองขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ยันเถาะแล้วก็อักขระนะครับอาปามัจจุปะทีมสังอังคุนะ มะพะทะนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับแล้วก็ตอก2566นะครับนี่แหมก็จะเป็น3กษัตริย์ยกคิ้วนะครับแหมเส้นใหญ่เลยสวยเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับโค้ดพัด66โค้ดต้องมีโค้ดทุกเล่มนะครับมีดนะครับหลังจากปี66มาจะมีโค้ดทุกเล่มนะครับและโค้ดต้องเป็นโค้ดแท้นะครับ อันนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์อันนี้เป็นหัวใจเปรตนะครับเกรงกลัวต่อบาปนะครับอันนี้เป็นนะครับ ดวงตาท่านยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ พระคาถาคุ้มครองนะครับ หัวใจพระอภิธรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับทุสาวุธนะครับเชือก นะครับเชือกมัดยักษ์นะครับอาวุธยักษ์นะครับนี่นะ เชือกนี้ยังมัดยักษ์ได้นี่นะครับพูดผีปีศาจนี่ไม่กล้าเข้ามานะครับอันนี้เป็นยันนะครับ ไม้ขนุนนะครับ เล่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับต่อไปมาดูอันนี้เป็น นะครับเสมาครึ่งใบนะครับเสมาครึ่งใบนี้ก็จะ ตอกเป็นลาย1เสมาครึ่งใบแล้วก็1ร่องเลื่อนอักขระก็จะตอกเป็นนะโมพุทธายะคือพระเจ้าห้าพระองค์โค้ดปี65ก็จะเป็น โค้ดตัวนี้นะครับ พัด101ปีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะตอกเป็น เหมือนกันนะครับตอกเป็นหลวงพ่อพัด นะครับ นี่วัดห้วยด้วนนะครับ2565นะครับสวยงามเลยนะครับ ใครสนใจชอบนะครับ ก็ อยากจะได้มีดหมอสักเล่มหนึ่งนะครับ ก็นี่ก็ผมก็แนะนำว่าให้เอาแบบวาระปกติที่ราคานะอยู่หลักพันถ้าเป็นอันนี้อันนี้เป็นปี65เล่มนี้ผมเปิดอยู่นะครับ 1,300 บาท ถ้าเป็นลายนี้นะถ้าเป็นลายนี้ส่วนอันนี้ 1,500 บาท นะครับถือว่าราคายังจับต้องได้นะครับราคาจำนวนจัดสร้างมันก็น้อยด้วยแล้วก็ราคาก็ถือว่ายังจับต้องได้นะครับอยากได้ไว้ใช้สักเล่มหนึ่งก็นะครับทักข้อความมานะครับแอดไลน์มาได้นะครับแอดไลน์มาแล้วก็เดี๋ยวผมให้รายละเอียดนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ